อ่าเราขอสวัสดีทุกท่านกันแล้วผม ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับน้องภูกันอีกเช่นเคยครับผม ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเกมแข่งรถขับรถโลกนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าชื่อ แบบมันชื่อว่าอะไรแต่เท่าที่ผมจำได้คือมันชื่อว่าขับรถโลก ซึ่งวันนี้ ข้างหลังอะ แลมโบนั่นอะ ผมจะเอามาแอ่ง ให้มันแรงๆ แต่ว่าเครื่องผมจะยังไม่แอ่งนะ ซึ่งมันโดนทิ้งร้าง มีกุญแจอยู่ด้วยนะ ซึ่งผมเห็นมันยังใช้ได้อยู่ แต่ไฟหน้าเนี่ยไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองขับมันดู โอ้โห ยังขับได้ร้อยเดียว โอเค ผมว่าเราไปกันก่อนดีกว่า เออ ทีนี้ขับไม่ถึงเลย มันขับไม่ไหวทุกคน คือมันขับไม่ไหวเลย <laughs> ถึงเราเดี๋ยวเราจะเอามันไปเข้าอู่กันนะ มันหาอู่กัน <laughs> ต้องขออภัยที่ผมไอด้วยนะครับ ไม่ค่อยสบาย ไม่สบายนะ มา เราไอกันในนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอ้ย เฮ้ย ก็ขึ้นเร็วนะทุกคน แต่ว่าล้นไม่ไหว เป็นไลอัส วิ่งมีไลอัสอยู่ โอ้โห ไลอัสลงมาเป็นควันเลยทุกคน ทุกคนดู โอ้โห ไลอัสลงมาเป็นควัน พระเจ้า นี่นี่อยู่ข้างหน้า เราขับไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะซ่อมมันได้เปล่า เงินผมน้อย ตรงนี้หมดเอา ไม่มีเงิน นะ โอ้โห เจอที่พูดงานทุกคนได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีก ขอขับรถก่อนนะครับ ทุกคนรอดูทุกคนรอดู <laughs> เสียงโคตรอลก เสียงโคตรอลก เฮ้ยมีของมีของเก็บของดีครับ อ๋อ โอเค เอาน้ำราดๆก่อน นี่ ราดราดราด ต้องขออภัยด้วยครับที่ผมไอ พอดีช่วงนี้ไม่สบายครับ อืม เฮ้ย เห็นนะ ผมก็ทำจะทำความสะอาดรถนะ โอ้โห รถสั่น หุยกึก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 เลย อันนี้ใส่ได้ อ่า คือคราบ คราบมันหนาเกิน ผมเอามาล้างทำความสะอาดก่อนเพราะว่ามันขึ้นสนิมแล้ว โอ้โห ดูปะเอามันยังใช้ได้ โอ้โห โอ้โห เพราะมันไปไม่ไหวแล้วอะ ถ้าผมเอาขัดกลับ กัดแค่สองอันเป็นไง โอ้โห เสียงโคตรเท่ โอ้โห เสียงโคตรเท่ โอ้โห เสียงโคตรเท่ โอ้โห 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 สามร้อยเข้าไปเลยทุกคน โอ้โห แหม่หมุนเป็นเข็มนาฬิกาเลย โอ้ทุกคนรถไม่ไหวจริง เบรกก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเอามาซ่อมตรงนี้ เดี๋ยวซ่อมตรงนี้อ่ะ มา เดี๋ยวซ่อมกันเลย โหสภาพดู อันดับแรกขอ เปลี่ยนขอ อ่า นี่ นี่ นี่ทุกคน สีนี้สวยไหม สีเหลืองก็ไม่ธรรมดา ว่าสีนี้สวย โอเคเดี๋ยวผมขอใส่แค่สี่ล้อ สี่ล้อใส่สีนี้ก่อนอ่า โหดูดู ดูควัน โอ้โหเปลี่ยนเลยอ่างอ่างอ่างให้เป็นอันนี้เออ โอเค โหดูดิทุกคนท่อยังเป็นสนิมอ่ะ สนิมหรือเปล่านะ นะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนล้อเลย เอาไป คือผมจะยังไม่แต่งล้อนะเงินไม่พอหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะต้องเป็นล้อที่สวยๆทุกคน ล้อสวยๆเอาเหมาะ นะ ไม่มีอะไรสวยสักล้อ นี่ก็ไม่ค่อยสวย นี่มีแม็กไหนเข้าเลยทุกคน นี่เอาแม็กแพงสุดไปเลยห้าหมื่นโอ้โคตรแพงไม่พอครับ เอาแม็กสามหมื่นอ๋อ โคตรเท่โคตรเท่ body ไม่เอาครับ เนี่ย สีแม่มอย่างสวย อ๋อแม็กเงา หรือเปล่า ใส่ลายนะอ่า เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาใส่ body เนี่ย ให้แบบสวยๆเออ body ถ้าจำไม่ผิดมันได้แค่ข้างล่างค่ะ อ่าข้างล่างข้างล่างโอเค ใส่สีส้ม อ่าเสร็จแล้วเออทำโคตรไว นี่นะ นี่คือมันเป็นเครื่องให้ผมอยู่แล้ว คือมาถึงต้องทำความสะอาดเครื่องผมก็ทำความสะอาดไปแล้ว อันนั้นมันเป็นเครื่องของมันอยู่เลย อืม อ่านสักอย่างหนึ่งก่อน เช่นอันนี้ อ่า อ่านอย่างหนึ่งเสร็จ มาดูกันว่าความเร็วมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ขอดูอันนี้ก่อนเลย เจ็ดร้อย เอ๊ะ สามร้อยสามสิบสองเหรอ เค เค ผมพอ ผมมาทำคันนี้ก่อน อา สามสี่ผม ลูกรักผมคันที่ผมรักมากที่สุด แล้วมาดู วิ่งบ่อยเกิน ควันไกลนี้ไปแล้วอ่ะ แอ ไม่ต้องสืบ ผมแองไว้ ผมแองไว้นะ เอ้ย อย่าสงสัย นี่ เอาปิดคัน โอ้ อะไรกันครับเนี่ย นี่ อันนี้ล่ะ โอ้โห ไม่ได้ซื้อเลยเลยนะ สามอันไปเลย ไอ้รถ ไอ้ไอ้ไปเลย นักแองรถคองเท นักแองรถคองเท โอ้โห รถยังวิ่งได้แค่แปดสิบนึงนะ น่าจะวิ่งได้ละ อ่า วิ่งได้ละ โอเค อยากไปประเทศอเมริกาบ้างจัง <laughs> รถสวยๆมีหลายคัน อื้อหือ อันนี้น่าจะสุดแล้วเนาะ สุดแล้วทุกคนสุดแล้ว ก็ขอไปอีกทีครับ คือเครื่องเป็นงั้นอยู่แล้วอ่ะ โคตรแรง อ่ะ เดี๋ยวมาลอง อาร์ สามสี่ บ้าง ผมอยากขับ อาร์ สามสี่ อยากขับ ขับลูกรักผมอ๋อ ฮะ โอ้โห ไม่ได้ขับมานานก็บ้า โคตรเก่า มันคือรถคันแรกที่ผมได้ขับเลยทุกคน คันนี้คือรถคันแรกที่ผมได้ซื้อมาขับ พระเจ้า คันแรกเลย โอ้โห ที่ผมได้เก็บเงินซื้อเอง ผมเอาไว้ขับทำเงิน ทำมาหากินตลอด โอ้โห เนี่ยทุกคน วิ่งเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยวิ่งเท่าไหร่สี่ร้อยดูแลมโบ เออ จะว่าไปแลมโบไม่แอ่งแอ่งเยอะนะ เราเอาไปเดี๋ยวไปลอง อาร์ สามสี่ บ้าง เดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่ามันแรงขนาดไหน เจอเผ่านั้นพอดี ขอขอแข่งหน่อย จะกวนเขาเปล่าทันเปล่า ปรับปรุงกราฟเอาเงินหมื่นห้า นี่แป๊บแป๊บกดแป๊บเดียวสามร้อยโอ้โห นี่คือรถคันที่สองที่ผมได้ขับนะเก็บเงินซื้อเองอะ วิ่งได้ถึงห้าร้อย วิ่งถึงห้าร้อยเออ ปกติมันแรงได้ครับกว่านี้นะเออไม่เข้าใจทำไมเดี๋ยวนี้มัน อืดอ่า เฮ้ย เขาซื้อมาไอ้มาขับกันเหรอ หนึ่งวีสอง หนึ่งเอาว่าวนุ่มหนึ่งหนึ่งว่าวหนึ่งสามเอาว่าวเอาว่าวนุ่ม วีหนึ่งเอาว่าวนุ่มเอาว่าวเอาว่าว ไม่น่าไหววะ โอ้โห ซี่เลยเหรอ ทำอะไรกันอ่ะอ๋อ โอเคทำบ้าง เด้อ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  รถพี่ก็มีระบบไฮดรอลิกน้อง รถพี่ก็มีระบบไฮดรอลิก นี่รถพี่ก็มีระบบไฮดรอลิก เฮ้ยเดี๋ยวเราว่าขับหนูแกล้งเลย แข่งดีครับรออะไรล่ะ โอ้ผมว่าผมแพ้คันหลังสีม่วงนั่น โอ้โหไม่ได้นั่งหนึ่งกับเขาเลยเขาแรงกว่า เฮ้ย กวนทันอยู่กวนทันอยู่ ไอ้คันนั้นผมกวนไม่ทันนะดิ ผมไม่ได้หนึ่งหนึ่งกับคันนั้นนะผมหนึ่งหนึ่งกับไอ้ข้างหลัง ว้าย ผมก็พอกวนคันนั้นทันอยู่นะ ว้ายรถเบรกไม่ได้อยู่ โอ้ย โอ้ย กลับกลับ โอ้ โดนเขานำเลย <laughs> ไม่ทุกคนอย่าว่าผม เขาไม่มีอันนั้นเลยเหรอ ไม่มีที่กั้นให้หน่อย ไม่หาซื้อที่กั้นมาให้หน่อยเหรอเจ้าของแมพ โอ้โห ลมควันเขาเนาะเรา คือผมต้องยอมอะ ไอผมจะไม่ยอมอ่ะ ไม่นะ คือผมพลาดนิดเดียวจุดของนั้นนะทุกคนจำได้ปะ ผมพลาดนิดเดียวเออไม่งั้นชนะไปแล้ว ไอแพ้คันนี้นะ โคตรแรงรถไหลวะนั่น คิดสิ แรงหกหกพัน ขออภัยอีกครั้งครับ ถ้าอย่างผมไม่ค่อยผมไม่สบายนะขอบอก คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดู ไอ้ก่อนจะไป แอ่งภายในก่อน เอาสีแดงแดงแจ๊ดไป เออเออ ไม่แอ่งอะ แค่บอกพอ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ พวกคนจะเลื่อนผ่านไปเลยก็ได้นะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วอะ คือที่แพงที่สุด ผมไม่ชอบสไปสปอยเลอร์ใหญ่มาก ผมไม่ชอบเลยอะ เอาเป็นว่า เออ สำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ใครชอบอะนะ ถ้าใครไม่ชอบ ก็ไปดูช่องอื่น นะ ขอร้องอย่าดูช่องอื่น <laughs> อันนี้ผมจะ ร้อยห้าสิบละ ฝากติดตามผมกันเยอะๆนะ เป้าหมายของผมคืออยากได้โล่ซับผมผมอยากเป็นยูทูบเบอร์อย่างที่ผมคอมเมนต์ไว้อะนะตรงช่องนะ ซึ่ง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอเอาลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า หมุนไอแพ้ดีครับ